สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็เข้าใกล้เทศกาลปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ซึ่งลูกกอล์ฟเองเนี่ยก็มีหน้าที่จะต้องเริ่มตระเวนเข้าพบลูกค้าค่ะ อย่างวันนี้นะคะ ลูกกอล์ฟก็กำลังจะออกเดินทางไปพบลูกค้าที่สำนักงานกพตรงติวานนท์ค่ะ ซึ่งเป็นลูกค้าที่ลูกกอล์ฟดูแลมาแล้วถึง สาม ปีนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะว่าลูกค้ารู้สึกประทับใจยังไงบ้างกับการให้บริการของลูกกอล์ฟตลอด สาม ปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็พึงพอใจ นะครับในการที่ลูกกอล์ฟมาดูแล คือทำประกันก็เคยทำกับ บริษัทอื่นนะครับ บริษัทอื่นเนี่ยเซลล์เขาขายได้แล้วนะ ปีต่อไปเขาก็ไม่มาเข้ามาดูแลเหมือนลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟนี่ดูแลตลอด
อยากให้พี่เป้ช่วยเออบอกความรู้สึกค่ะว่า สาม ปีที่ผ่านมาลูกกอล์ฟดูแลพี่เป้ดียังไงบ้างคะ
อ๋อลูกกอล์ฟเนี่ยเป็นตัวแทนที่ดีมากนะดูแลทุกอย่างนะครับ เอ่อส่งไลน์หากันทุกวัน นะ เรา มีปัญหาอะไรโทรไปก็รับสายแล้วก็ให้คำปรึกษา ได้อย่างรวดเร็วดูแลมีอะไรก็บริการคือเรามีปัญหาก็ก็พูดคุยได้ให้คำปรึกษาดีนะ
ถ้าหากว่าพี่เป้มีเพื่อนอยากจะแนะนำลูกกอล์ฟไหมคะ
อ๋อแนะนำเลยครับไม่ต้องลังเลเลยแนะนำ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เป้ดูแลกันต่อไปยาวๆนะคะพี่
ครับ ครับ